หงายท้องแล้วล่ะที่มันตายแล้วล่ะโอ้ พุ่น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 
ได้แล้วได้แล้ว
นั่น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 โอ้ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับที่ตามรับชม BANNOX Channel นะครับมื้อนี้ พามาแก้แค้นปลาไหลครับแก้แค้นเอียน ใส่อีจูไปสิบหลังในตัวเดียวมื้อนี้ทีมงานมาเพิ่มครับพลทหารทั้งสามสี่คน มีที่พลทหารมาพร้อมนะครับมีเพิ่ม มาหกคนครับพานโองกับพานบีขึ้นมาแล้วครับขึ้นสังกัด มีพานข้ามมอดพานบวงพานท่วนครับแล้วก็พานอาทิตย์พานผู้ นะครับ ขามน้ำเสียวคือเก่ามือนี้ สิพาไปว่างไหมครับเบ็ดโฟมคือเก่า นะครับ ติดตามรับชมว่าสิเป็นยังไงครับ ครับก็เดินทางมาถึงบึงนะครับ เปลี่ยนว่างเปลี่ยนบึงไหม นะครับ อยู่คนละฟังกับฝากลำน้ำเสียวนะครับ ตัวนี้ เปลี่ยนขด นะครับเปลี่ยนขดเสียว ทีมงาน มานำกันหกคนครับ มาหอดกับบันเลงเลยครับ ซอยๆกัน นะฮะ วันนี้เฮาเบ็ดมาหลายวันไดเบ็ด เบ็ดครับเบ็ดลอยหลัง
โอ้ยเด็ดแน่บักหำเด็ดเด็ดเครื่องเครื่อง โอ้ยมึงบ่หูแล้วก็ไปต้นเมืองมีผมไม่เตียง
ไม้นี่ขอเด็ดเด็ด
ครับ บึง
ดีๆนะท่าน
สภาพบึงครับสภาพหนอง
ไปไปยัง
กับบ่แตกต่างจากเก่านะครับ มี กอหญ้ามีผักตบชวาผักปอดนะครับ นี่มาเป็นคณะมาเป็นขบวนแล้วครับมื้อนี้ครับ เปลี่ยน เปลี่ยนฟังเปลี่ยนหนองเปลี่ยนบึงครับใกล้ๆที่ไปใส่ คนเริ่มรู้จักกับ หูจักไปใส่หลาย
จ้าข้างหอด คุณเด้บ้าง
มันไม่ใช่หัน
มันเสียบเงี้ยไป
ไปเนี่ย
โอ้เสียบเงี้ยไปคือยัง คนไม่เคยเห็นใส่เด็ดครับ
เหยียบเนียนๆเป็น
เสียบเป็นไงร้านกินมื้อมืด
อย่าได้มันหลุดปากก่อนดิ กับผ่านท่วนนะครับ ว่าเตียนลูบหา บรรยากาศตอนนี้ครับช่วงแรงๆ ครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน มือแรงบ่หัวฝนสิตกบ่นะครับ เบ็ดลอยก็หลังนะครับมีทีมงานเพิ่มขึ้น ก็สิใส่เวลา หน่อยลงนะครับในการยาม
เอาล้างสุดท้ายได้อันนี้ข้างนี้
เอาใส่ในแก้วผม
ว่างปั๊บ ว่างเหมือนเลย
ใส่ถุงไม่ได้ไหม ไม่ใช่นี่ อย่าไปยึก บ่บ่บ่กี่คันไป
เดี๋ยววกขึ้นครับน้องนี่ วกขึ้นไปใส่ทางเก่าแล้วก็เปลี่ยนหนองครับ มันหนามมันเลิก นะครับหนามมันเลิกเกินไป ครับกลับขึ้นนะครับลบขึ้น ไป ครับปองเก่า ไปว่างเก่านะครับ เป็นตะฟังเสียวนะครับตอนนี้เสียวน้ำหนำเสียวลมฝนกำลังวือวือมา
มึงหำกูเลย
น้ำเพียงหัวเข้านี่ครับช่วงนี้
หัวเข้าอยู่บ่
หัวเข้าครับ อันนั้นมันเป็นรองครับ ครับกลับมานะครับกุดเก้า นี่ครับ ใส่ ใส่ทางเก่านี่ครับ สิล่อง ลุ่นกันเบิ้งไหมครับ
มันก็บอกแล้ว
อันนี้ว่า รับประกันนะครับ ว่าสิเป็นยังไง นะครับรอบสองรอบสามแล้ว
อันที่มองมันมันไง
แมนครับ มองนี่เรามองมันมัน หลังใดหลังนั่นครับ
มานี่ เบิ้งนี่เบิ้งนี่
นี่ครับพี่น้อง เอาแล้วครับ
เจ้าของที
เล่งมือนิดนึงครับเล่งมือนิดนึง
เชิงคำครับเบ็ดเหลือหลาย เพิ่นก็สิเป็นตะตก
ไอ้บอกว่าไงนะ
มันก็หลังผู้เฒ่าดีนะผมเจ็บ
พอเฮ็ดอีกแล้วนี่เกิดไหมครับ อันนี้อยู่ข้างนอก เพิ่นเพิ่นหมุนไปข้างในเพิ่นว่าเห็นอีกตัวนั้นกำลังนุ่มๆเลยครับออกไหม นะครับ
คู่กันคู่กัน
กอกคูพอดี
นี่นี่นี่
ครับครับ ไปเบิ่งใกล้ๆนะ นี่ครับเก็บขึ้นมาเลยครับ
ออกไหนมันหนึ่งเก็บไป
โอ้เด็ดก็บ่เอาขามันนํ
ขามันจงไว้ ให้มันออกเมียแพร่พันธุ์เอามาเด็ดดอกนี่เด็ดดอกนี่ ขาใหญ่ๆด้วยนี่ เพีย
เดี๋ยวตัดภาพนะครับไปเบิ่ง ตอนที่ยามมือเลี้ยงเลยครับ เขาจะเป็นจังใดเนาะ ว่าว่านี่มีรัง
ได้บ่
พาพี่น้องมายามเอียนนะครับรอบดึก ได้บ่เมื่อหัน
ได้หน่อยนึง
ตัวเอียนนะครับตัวเอียนน้องนี่นะน้องแรกที่เขามาใส่ครับ ยังบ่มีนะครับ หลายหลายหลังนะครับ ผ่านมา ยังบ่ทันมีเอียนจักโตนะครับได้ตัวหนึ่ง นี่น้อย ใหญ่กว่าขี่กี่เดียนน้อยหนึ่ง ตัวนี้หล่อนเสียบไม่หล่น ถึงเวลาสี่ทุ่มครับ เมื่อกี้นี่ ได้ยินเสียง ฝนตกนะครับอยู่ในบ้านครับออกมาวิทย์พอดี ฝนได้ยินเสียงฝนตก นะครับ ทางนี้ครับเป็นไปปล่อยน้อยนึงแล้วเงียบไปเลยครับทางทง ทางหน้านี่ครับ บ่มีหยังเลย กะ เบิ่งสถานการณ์น้ำครับอยากให้พี่น้องเนี่ยมาเบิ่ง ถ้าเป็นฝนมันหย่อนขึ้นมานะครับ เกิดสิ ยุติการถ่ายทำไว้ หนองแรกนะครับบึงแรก ยังโมหมันนะครับ หรือว่าเอียนโมมี่กับว่าจัก ว่าสิเป็นไม้เด็ดในจุดนี้ครับ เป็นหูบว่า บ่ท่านคือบันไดครับ เบ็ดเบ็ดเบ็ดคือเก่า มีหลากอยู่บ่ หาซอยกัน เบ็ดยังอยู่คือเก่าครับพี่น้อง นะครับ ฮะ เห็นบ่เดี๋ยวไปเบิ้งหลังพุ่นครับเพิ่นเอิ่นอยู่ฟังทางพุ่นเนาะ อ้อมไปเบิ้ง
ไปใส่แล้วนี่
กูน้ำมึงบ่
ที่นั่นละ
นี่ครับว่างเบ็ดไปซื้อนี่ครับมันเป็นเบื้องเบื้อง
เห็นแล้วนะเห็นแล้วครับเห็นแล้ว
อ่าน่าจะมีนะฮะ
นี่ยังล่ะ
ฟังเบื้อง
นั่น
นั่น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 
โอ้
โอ้
คนง่ายวะนี่เอาพี่น้องเอ้ยมาแล้ววะนี่คุณน่ะ
นี่ครับนี่
ไม่ใช่ครับนะ มันมันครับ
บิดที่ใส่วะเออ จัดเลย
นิดหน่อย
นี่
เอามันมันพี่น้อง
ไม่พลาดเลยนี่
ครับถือว่า ยังเป็นไม่เด็ดไถครับเนี่ย
จำหนึ่ง
แต้มหนึ่งครับแต้มอีกน้อยๆครับ
เดี๋ยวมันครับ
ไงอยู่
เท้าเท้าเข้าได้ละ ยังสู่มูนันมาท่านได้
ขนาดบ่มีจังหลังเลยบ่ ร้อนบ่
มีเอียนบ่ หน่อยเดี๋ยวขามไปเบิ้งทางผู้นี้ครับเอากลับไปเบิ้งเก้า เห็นตัวเอียน โอ้ นี่ฮะเพิ่นเล่าขึ้นมาแล้ว เห็นหาง
อันนี้นี่ดิ
เอาไอบีครับผม ไอบี
นี่ครับ ก็เป็น วัยรุ่นวัยรุ่นของฮาวนี่นะครับ
ไปหนีแล้วบ่ต้องเสียบ เดี๋ยวหลังอื่นใส่ไว้บ่
ตัวเอียนมั้งหัน
บ่น่าเสียบ บ่ท่านได้ยามเบิ่งดิ
นี่จะนี่แหละ มาจับตัวนี้
กินเลยอยู่ ปีได้จัง
ไม่ได้ปวดปาดได้
ตา
กินไม่ได้
ปลาเลย
นิดหน่อยมาปาด
เอาคู่ บี
คุณ
เอาเส้นโฟมใส่รถ
อยู่คูคูเงี้ยใส่คูหีเดียนใส่
ผู้ยามหลังนั้นได้บ่หลอนบ่น่ะ หลังคุณ เลี้ยงนี่ยามหลังคุณบ่หั่น บ่ทันได้ยามนี่
เอาคู่บีมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับสามแต้มครับ บึงนี่เนาะ แต่สิลบขึ้น
ผู้หันเขาได้ไปใส่บ่แดก
ว่าว่าหอนนี่แหละ ยังคือเก่าครับเห็นตัวเห็นตัวหีเดียนนี่เก่าเลย นะ
เลยนี่
ครับ มีสามแต้มนะครับ
เอาไปใส่มัน
จะลบขึ้นครับเบิดบึงนี่พอดีเดี๋ยวฟังทั้งคุณ
สองหลังสามหลังนี่แหละ
นะ เมื่อไร ยกขึ้นยกขึ้น <laughs> โอ้ย มันมีแห้งมานั่นมาเย็น รถติดลมครับพี่น้องทั้งมิเตอร์ไซค์หอดอีกน้องหนึงครับน้องที่สอง น้องนี่นะมันมันเนี่ยเพิ่งหันฝนตกไง พ่อดินไล่นะครับ ขึ้นลงไปเลิกเถอะ
คนที่คนละ
โอ้ไปเริ่มมาจากพุ่น ลากเขาป้าบ่ หืม
นี่นี่หลังนี่เห็นบ่ เห็นบ่หลังนี่เดี๋ยว ด่วนบ่
นอนครับ
นี่คือดึงไม่พุ่น
มีขมอด
มีซีรีส์เหรอวะ
ไม้เก้าครับไม้นี่ใส่อีจูเด้เห็นไหม เออ
มาเบิ้งคำนี่
อีจูล้างแรกได้อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวมึง
ยางมึงนะยาง นี่ยังอยู่แล้วกูเอ้าอยู่บ้างนะ
นี่ครับ
นี่นี่นี่
เห็นตัว
เห็นหอด
โอ้ ปัดโทษปัดโทษ
โอ้ตกใจเนาะ
อ่าน่ะ
จำกันเลย ขมอดเอาบ่ขมอด
มึงมึงมึงโอ้
ปิงกัด ปิงกัดคอมัน
ไปเรียนนี้
เรียนอยู่บ่
ตายแล้ว
ตายแล้ว
บ่ปิง
โอ้สองตัว
นี่ครับหลังแรกเขาใส่อีจูขนาดนี้นี่ครับ ได้คือเก่าครับ
จากตัวขมอดเอาบ่ เอาวะ
โอ้ปิงกินเต็มข้อเลยมันตายแล้วครับ
บ่บ่บ่
บ่กันนี้
เก็บออก
ขมอดตัวนึง
โอ้ปิงหลายครับพี่น้อง นี่แหละน้องมีปิง
มึงอีสานได้ยัง กูสิดึกมึงเหลียวมึงสาสีมึงดิ
คุยก่อน
มึงในยางเมียเหรอมึงร้องแหวง
เก็บออกเก็บออกโอ้ปิงกล้วยตัวนี้
เอาขมอด
ทิบเถินที่มันที่มัน มันตายกินตะวังแรงครับโอ้ปิงมากัดพุ่นนะพี่น้อง
บกกัดแม่มาเที่ยว
โทษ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 
ปีตัว
อยู่ในปากก็มี โอ้ย หามไงเนาะ
หนาด่านนะมึงเนาะ
นี่ละกว่ามันดีตายมันถึงดูดเดือด
บ่แม่นดอก บ่ไปเชื่อ
อาจจะเล่นสิวะวันนี้
สำรวจเบิ่งเจ้าของเพิ่นน่ะพี่นั่น ดมดาวพี่ เอาออกเอาออก
โอ้ใครไหมใครบ้าง
ใช่ถุงเท่ามากมันมีความหมายอย่างเลย
ใครไหม
มันไตลงมาดูดจุ๊บเลย
ได้ปะออกปะ
ลูกปีขาวตัวนี้
ดูปีข้าว
ตัวนี้กับปีนข้าวมันล่ะดิ
โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องมันเข้าไปในปากเอียนเลย เห็นหอนหัวคน
เอาแค่มัน
กูแทงมึง
ตัดออกนะตัดออก
เอาเลยเอาเลย
นี่ดิว่าแล้วเอากูแล้วนี่
นี่ตัดออก
บุเข็ม
นี่ละลูกปีขาวเอาข้าหมด
เอา
ยัง
เย็น ล่างก่อนเนี่ยวง
นี่
นี่ครับแล้วทางหลังแหลงเขาใส่อีจูนี่มือนั่น
เดี๋ยวกูเอาไป
ครับหมานคือเก่า
เอาเองกูยันเอง
มึงก็จับปากมันที
แสดงว่าอยู่ว่างอยู่เบื้องนี่ครับเอียนสิมา เอียนสิ
ข้าหมดมาทำกูข้าหมด มึงจะไปหายานไอ้องค์
มึงก็ไปเสียบตรงนี้
ยังไง
ไปมาอยู่
เห็นเลยวะ
เห็นตัวแล้ว
หงายท้องแล้วล่ะที่มันตายแล้วล่ะโอ้ แก้มใหญ่ครับ
ของแท้ของแท้
มีปิงตัว
ปิง
ปิงปิงกินคือเก่านี่
สองตัว
ข้างล่างข้างล่างมันนี่
สองตัวปิงสองตัว
ใส่ใส่ข้าหมดนี่วะ
ข้างหลัง
หมดแล้ว
เอาตัวนี้มาใส่นี่เด้อเอาตัวนั้นไป
เหยียบข้อกูดิ
โอ้ยผุนปิงกินมัน
มันเสียมัน
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เสียมัน
นี่แหลมเสียบ
กุยข้ามึง
โอ้
อยู่หามึงตัวนี้
เอาแล้วหางมันเหรอมึงหัน
คู่นี่ไหม หมด มักแต่น้องนี่ล่ะ
โอ้พี่น้องพวกเนี้ย
ใส่ง่ายดี
บิ๊กเบนเอ็มเอ็มสี่
ยกขึ้นกันนะ ยกขึ้นเบิ้งคักกันนะ
เอาตัวนี้มาไว้
ยกขึ้นมึงเนี่ย มึงพี่น้อง
โอ้
เอาคักคักนะ
แต่หมานครับพี่น้องไปละไปทางไหนโอ้
เต็มเต็มหนึ่ง เพิ่มขึ้นมาครับ
กูหูมันน่ะ กูขาวเราเด็ดตัว
เสียมันจะเลียดน้ำยางกว่านั้น
ฟ้าเหลี่ยมฟ้าห้องได้พี่น้องตอนนี้ ฮะ เดี๋ยววิ่งเดี๋ยวนึง
ได้อีกแล้วครับ
ต่อเนื่องต่อเนื่องเลยครับ
มาอีกแล้วครับ
แต่มันมันครับ
บ่ปวดครับตาจ้าง
ต้นเนี่ยครับมัน
เป็นหนองเก่าที่พาพี่น้องมาเบิ้งนะครับนี่ ก็ยังมียังเห็น เฮ้ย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 อย่านะอย่าทำนะ
ไม่เห็น
นี่ครับ ฟ้าห้องครับพี่น้องได้ยินเสียงฟ้าห้องไหมต้องเร่งผีเท่าแล้วครับไปไปก่อนมองมีไฟ เป็นไงเป็นไง
นั่นดิ
พุ่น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 
ได้แล้วได้แล้ว
เออนี่ครับต่อเนื่องเลย ตัวเท่าๆหาวๆพอดีหมานรอบเด้อครับ
กินเลยกระมอน
ตาโลดตาโลด ผ้าห้อง
ได้บ่ ผ้าได้บ่ ผ้าได้ตัดลูก
เป็นแต้มหมันนี่เขาครับ
เอาสามมังตัว
ข้าหมด หัวมันใส่ข้างในใส่ใส่
นี่แหละล้างนี่ดิ
บ่ข้างในผมไง
บ่มี บ่มีบ่มี
บ่มีบ่
หนังนี่ดิ
ไม่ใช่เลยหนังนี่
เออหนังนี่
ครับมาใส่หกคน
เออใส่อยู่นี่
มายามหาคนครับผู้หนึ่งเพิ่นติดธุระ
ไฟ
เลยมานำ เมื่อไรนับแต้มนะครับพี่น้อง
ใส่ใส่ใส่
ยังเหมือนหมานต่อเนื่องอยู่
ใส่ลังนึงไม่เหรอ
บ่อเก่า บึงเก่านะครับ พันมาตัวนี้ถึกลาวเข้าไปข้างในเป็นไง บ้าบ้าพุ่นพุ่นโอ้
ได้อยู่ อู้ ยังอยู่เด้อ กินหลังยังบ่ได้เว้ย
โอ้ นี่นี่พี่น้อง
ตายปะ
ว่าตายว่าตาย
บ่ตาย อู้ปิงนั่นนี่ปิงนึงเออกัดกูนี่
มันบ่กัดมันกำลังสิกัด
กูร้อนไม่ปิง
ยังหมานครับยังหมานคือเก่า
ได้แล้วพี่น้อง
ปิงกันหลายคือเก่าพี่น้อง จะเป็นเป็นอยู่ครับ
ตัดที่เก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เอาไปค้างไว้บัดนี้
กินแล้วเนี่ย นะครับตัวมันเป็นกับเห้าขังไว้ตัวตายเห้ากับ คั่วแวะแช่ตู้เย็นไว้ครับ แต่ถ้าคิดเมนูเห็ด เบ็ดเบิดเหรอครับเบ็ดสำรองเบิดเฮาจำเป็นต้องสละเบ็ด ก็ยังถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าก็ฝืดๆหน่อยนึง เพราะว่าใส่ไปสองสามรอบแล้ว ครับยังยังได้ยังมีให้ รุ่นอยู่ครับ นี่ใส่หน่อยใส่ใหญ่ขะกันไป มันเป็นนิ่งๆนี่ก็ ร้อน ให้อีมัน พี่น้องเบิ่งบรรยากาศข้างบนนะ สิบ่เห็นปานใดดอก
นี่ละอุ้มไว้อุ้ม
ให้ตอนนี้นี่ครึ้มเลยครับครึ้มทั่วหัวทั่วฟ้าเลยครับ
อยู่มั้ย
ฟ้าเหลี่ยมอยู่ทางยโสพุ่นครับอ้าว
ใส่ปุ๊บปุ๊บ
ไปซุ่มกันไปไปเป็นได
เออ
เฮ้ยมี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 
อู้ผมมาดีแล้ว
พุ่นพุ่นพุ่น
ผมว่าอีกแล้วบ่
โอ้
ผมว่าอีกแล้ว
ผมมาอีกแล้ว
นี่ครับ
ผมมอดผมมอดจำได้ครับ คำมอด อันนี้ขนาดคุ้นตา
คุณมือวะ
จับซูมือ
คุ้นมือ
มึงใช้ไปอีกบ่นี่เด้อ
วางใส่
มีอยู่ เอ้ยไม่ปีกมันดิหางจับ
โอ้ยปันนั่นนะมึงสิว่าจะทายานอยู่
ยานอีกดีไป
ที่นั่งนี่ใช่ไหม
มองนี้ได้เท่าไหร่ถึงไงเหมือน
นี่ต่อครับนี่ แถวแถวโซนนี้ครับ ใส่ตัวใหญ่ๆสิงใหญ่ๆ
นี่หนูก็ได้กินมาอยู่
เตรียมใหญ่ๆ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ว่าแม่นจีคืออยู่วะพี่น้องไปเบิ่งถึงหลักเออเออ
โอ้ยมันได้อยู่พี่เว้ย
นี่
เบ็ดก็เบิดบาน
เอา อยู่
ขั้วรถ
ไกลๆนี่ครับ
ขั้วไหนขั้วตัวตายขั้วตัวเป็นตัว
นับเบิ่ง
อยู่นี่เขาใส่
พ่อสิบตัวปะ
ชิคนี่ นั่นเอาเอาไปพูดแล้ว
ใช่เบิ่ง
ใจ
นี่ผู้ขาจะ
เบิ่งเย็น นี่ครับ
เย็นบ่เฮ็ด
สองสามหนอง
ผู้เฮ็ดปึ๊บ
นี่นี่ข้ามนั่นแหละ
ตัวขึ้น
แล้วเลี้ยงมันหน่อยว่าเป็นว่า
แต่บางโลกกลัวนี่ครับ ได้ตัวใหญ่อยู่สองตัว ครับตัวนั้นก็เป็นตัวเทาๆ นะครับ เดี๋ยวอื่นเศร้านะครับสิพามาเบิ่ง ว่าสิมันก็ย่ำนี่บ่นะครับเนาะ